จังหวัดภูเก็ตค่ะ
จังหวัดภูเก็ตอ่า
มีการยกระดับเมืองแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะมีอีเวนต์ใหญ่นะคะ ในการที่จะใช้ดนตรีขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สร้างสรรค์ในงาน EDC Thailand ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนค่ะ มาร่วมกันแถลงข่าวเตรียมความพร้อมในการจัดงานเทศกาลดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ EDC Thailand สองพันยี่สิบหก ค่ะ เพื่อเป็นการยกระดับภูเก็ตไปสู่จุดหมายปลายทางของอีเวนต์ระดับโลกอย่างต่อเนื่อง โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตระบุนะคะว่าการจัดงานในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนา ห้า ปี เพื่อผลักดันเศรษฐกิจสร้างสรรค์และการท่องเที่ยวคุณภาพ ซึ่งจังหวัดค่ะได้ให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการด้านความปลอดภัย การจราจร และการอำนวยความสะดวก เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่จะเดินทางมา โดยความสำเร็จในปีที่ผ่านมานะคะ มีผู้เข้าร่วมงานกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจทั้งภาคโรงแรมร้านอาหาร แล้วก็การจ้างงานในพื้นที่เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากค่ะ
สำหรับงานในปีนี้นะครับจัดขึ้นในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มกราคมนะครับที่ริสทึมพาร์คนะครับที่จังหวัดภูเก็ตโดยจะมีการขยายพื้นที่การจัดงานรองรับผู้เข้าร่วมงานเพิ่มมากขึ้นควบคู่กับการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยและก็สิ่งแวดล้อมเพื่อที่จะลดผลกระทบต่อชุมชนและก็สร้างความยั่งยืนในให้ระยะยาวให้กับเมืองด้วยครับ
การผลักดันภูเก็ตไปสู่เป้าหมายของการเป็น global destination อันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทรงคุณค่า ที่ทำให้ทุกคนจะต้องนึกถึงภูเก็ต ในทุกๆโอกาสที่เขามีเวลาที่จะเดินทางมาเยือนเมืองไทย ผมได้รับภาพกิจกรรมของปีที่แล้วที่บอกว่าเป็น กิจกรรมดนตรีที่มีคนดูมากที่สุดในเอเชีย ก็หวังว่าเราจะยังคงรักษาสถานะนั้นไว้ได้ และทำให้ดียิ่งขึ้นในปีต่อๆไปครับ ในฐานะเจ้าบ้าน คนภูเก็ต ทั้งมวลนะครับ ผมพูดในนามคนภูเก็ตทั้งมวลก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภูเก็ต และก็อยากให้พวกเราท่านผู้จัดจัดงานที่มีคุณค่า มีคนมาร่วมกิจกรรมเยอะแยะ มีการสร้างความสุขสนุกสนานที่ ไปกันได้อย่างมีส่วนร่วมกับคนภูเก็ตที่อาศัยอยู่แล้วในนี้ อย่างดียิ่งขึ้นในโอกาสต่อๆไปครับ